ครั้งแรก ทุ่มเจ็ดหลักลดอายุเอาใจสามี หน้าใหม่แพนเค้กเขมนิจหลังแต่งสารวัตรหมีเจอปัญหาอยู่เรื่องเดียว อึ้งเปิดหน้าล่าสุดแพนเค้กเขมนิจหลังตัดสินใจลดอายุครั้งแรกในชีวิต เป็นอีกหนึ่งซุปตาแถวหน้าเมืองไทย อย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกร แม้ว่าเธอจะอายุเข้าเลขสามแล้ว และทำงานหนักมาตลอดที่อยู่ในวงการบันเทิง แต่บอกเลยค่ะว่าความสวยไม่เคยลดลง ไม่โทรมแม้แต่นิดเดียว และเป็นความสวยแบบธรรมชาติพ่อแม่ให้มาแต่เกิดจริงๆ ล่าสุดสาวแพนเค้กทำครั้งแรกแก้ไขเรื่องชั้นตาที่ชั้นตาไม่เท่ากัน และมีชั้นตาหลายชั้น ซึ่งหลังทำเสร็จสาวแพนเค้กเผยความรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้น รู้สึกตาเบิกมากขึ้นจริงๆ บอกเลยค่ะว่าหลังจากทำตาปุ๊บ จากหน้าหวานอยู่แล้ว หน้าหวานยิ่งกว่าเดิมมากๆเลยจ้า จะสวยปังขนาดไหนไปชมกันเลย มีความสุข happy กับชีวิตคู่หลังแต่งงานกับหวานใจ พี่หมีพลตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์หลังคบหากันมานานกว่า สิบเอ็ด ปี สาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรแล้วการใช้ชีวิตคู่เริ่มชินกับสถานะสามีภรรยา แต่ยังเจอปัญหาความวุ่นวายเรื่องบนเตียง เรื่องอะไรที่ต้องปรับมากที่สุด จริงๆ น่าจะเป็นเรื่องการดูแลกันมากกว่า เราพยายามที่จะมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้น ชินหรือยังตื่นมาแล้วมีเขาอยู่ข้างๆ ก็เริ่มชินค่ะ ก็เป็นความรู้สึกใหม่ที่ดีค่ะ เรื่องบนเตียงมีปัญหาไหมพี่หมีก็ต้องยอมรับ เพราะที่บ้านมีสมาชิกเยอะ มีเราและลูกๆอีกสามตัวที่นอนด้วยกัน ก็ต้องแทรกตัวนิดนึง เขาก็โอเค บางทีลูกก็พาดหัวพาดขา ก็ต้องขอที่กันนิดนึง ลูกเรา big size แต่ก็โอเคแชร์พื้นที่กันได้ มี plan จะทำห้องใหม่ให้ลูกๆ เผื่อมีเวลาส่วนตัวไหม คือเราเลี้ยงเขามาง่าย ก็พูดตรงกันว่าเรา happy ที่มีเขาอยู่ด้วย เขาก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอึดอัด ไม่ได้ลำบากเป็นภาระ ก็เป็นส่วนหนึ่ง วันไหนไม่อยู่เราก็เหงา ก็เลย happy แบบนี้กัน หรืออนาคตต้องขยายพื้นที่ ต้องขยับขยายค่ะ จะได้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น ก็ plan ไว้ว่าเป็นการ renovate บ้านใหม่ ตามสภาพตามเวลาด้วย รอมีน้องด้วย ก็คือปรับบ้านใหม่หมดเลย ด้วยเวลาทรุดโทรมในบางอย่างให้เหมาะกับการใช้งานของแพรและพี่หมี ถ้ามีน้องต้องแยกออกมาไหม ก็พยายามจะให้รวมกันนะคะ เพราะเราก็เลี้ยงลูกหมามาเหมือนกัน ก็อยากให้เขาอยู่ด้วยกันได้ ตอนนี้ทุกคนลุ้นเรื่องมีน้องแล้ว ตอนนี้ก็ยังชิลๆนิดนึงค่ะ ไม่ได้กะเกณฑ์อะไร สบายๆค่ะ เราก็ยังสนุกกับการทำงานค่ะ พี่หมีก็เช่นกัน ก็เลยเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงค่ะ คุณแม่บอกอยากให้มีลูกแฝดยิ้มก็จะได้จบไปเลยทีเดียวเนาะ ก็ยังไม่กล้าคิดเลยค่ะ อาจจะเป็น plan ข้างหน้า แต่ณตอนนี้คือทำงานกันก่อน ใช้ชีวิตท่องเที่ยวกันก่อน